มีใครมีสันดานดิบอะไรอยากจะบอกไหมฮะ มีใครเคยทำความผิดอะไรไม่เคยบอกนะครับ ไม่มีนะครับ มันดูเก่งๆอ่ะมันทำยังไงให้มันรู้สึกเป็นแบบ เรามาสนุกกันอย่างเงี้ยครับมันอยู่ที่โทนเสียงผมปะ มันดูเก่งๆมากนะครับตอนนี้ อยากให้ทุกคนสนุกกันนะครับ ยังไงครับพี่ อย่างนี้ดีแล้ว อยากไปข้างหน้า แต่เขาจ่ายตังค์มา อะไรนะ อะไรนะอะไรนะ เล่นเกมมา เกมอะไรอ่ะ Angry Bird เหรอ เกมอะไรคะ อ๋อเป็นเกมชิงโชคแล้วได้มาใช่ไหมอ๋อนี่คือมาฟรีนี่คือไม่ได้มาง่ายๆใช่ไหม ต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆใช่ไหมครับ ผมเล่นแฟนพันธุ์แท้ดีกว่าใครตอบได้ให้มาอยู่ข้างหน้าโอเคป่ะ คนเดียวเลย มานั่งตรงนี้จนจบเลย เอาเป็นอะไรดีแฟนพันธุ์แท้เจนนี่เทียนโพนะครับ อย่ายุ่งกับเขาเลยอย่ายุ่งกับเขาเลยนะครับเสียงคุกเสียงตารางนะครับ เอาเป็น แฟนพันธุ์แท้ดนตรีไทยนะครับดนตรีสากล เพลงป๊อปไทยนะครับ วงทิกแท็กโท ประกอบด้วยสมาชิก กี่คนและมีใครบ้าง และชื่อจริงนามสกุลอะไรครับ เอาบอยสเกลแล้วกันบอยสเกลครับมีสมาชิกใครตอบได้เชิญครับเชิญครับชื่อจริงนามสกุลด้วยนะครับ เชิญครับเชิญครับ โจตานิฟชื่อจริงนามสกุลอะไรครับ ผิดนะครับ โจตานิฟประกอบไปด้วยธเนศฉิมทวม ธนพลพลายพงพันธ์ และชานิดใหญ่เสมอครับ พวกคุณ ยังไม่ผ่านนะครับยังไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวรอเพลงต่อไปเราจะมีคำถามมาให้อีกนะครับ ตอนเด็กไม่เคยตั้งท่องชื่อ จริงนามสกุลนักร้องเลยครับ เกิดไม่ทัน ไม่เป็นไร ชื่อต่อไปนะครับ ทำไมเสียงพี่ต้องตื่นเต้นขนาดนี้วะ ชื่ออะไรวะเดี๋ยวนึกก่อนนะ เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน เฮ้ยยังไม่ใช่เพลงนี้ ง่ายๆดีกว่า Modern Dog ครับประกอบด้วยสมาชิกกี่คนในปัจจุบันและมีชื่อจริงนามสกุลอะไรบ้างครับ ไม่ใช่อะไรเลยเนี่ยไม่ได้เลยนะเนี่ยไม่เคยอ่านปกเทปเลยเหรอ ไม่เป็นไรเราเล่นเลยแล้วกันนะครับ คุณป๊อตธนชัยอุ่นชินนะครับ เมธีน้อยจินดาพี่เมธีนะครับและมือกลองคุณโป้งประวินสุวรรณชีพนะครับ ไม่ อยู่บ้านไม่เคยทำอะไรเลยท่องชื่อนักร้องอย่างเดียวนะครับ ก่อนท้องฟ้าจะสดใส ก่อนความอบอุ่นของไอ แดดก่อนดอกไม้ จะผลิบาน ก่อนความฝัน อันแสนหวานในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป ก่อนดวงดาวจะเต็มฟ้า ก่อนชีวิตจะรู้คุณค่า ก่อนสิ้นศรัทธาจากหัวใจ ก่อนที่คนอย่างฉันจะหมดไฟ ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป บนโลกที่โหดร้าย เธอ แย่ เหลือเกิน ทุกคนมีความสุขร่วมกันครับนี่คือคำสั่ง เริ่มจากโบกมือไปมาครับ ขอบคุณมากครับ ลำดับต่อไปหลังจากมีความสุขแล้วเราร้องความสุขนั้นออกมาอยู่บนอากาศด้วยกัน2 3 4 5ให้มันลอยไปกับแม่น้ำเจ้าพระยากับความสุขของเรา แบ่งให้กับคนทั่วโลก จะเกิดอะไรขึ้น ก็จะอยู่จะสู้เพื่อเธอชี้นิ้วสูงร้องดังๆ จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป เพราะว่าเธอเท่านั้นที่ทำให้ฉันซึ้งในรักอันยิ่งใหญ่ และหัวใจที่เคยอ่อนไหวเปลี่ยนไปเป็นความสดใสขอเพียงให้เธอได้รู้ เพราะว่าเธอเท่านั้นที่ทำใให้ฉันซึ้งในรักอันยิ่งใหญ่ และหัวใจที่เคยอ่อนไหวเปลี่ยนไปเป็นความสดใสขอเพียงให้เธอได้รู้ ว่าพวกเรานั้น ขอยืนยันที่จะเฝ้าคอยอยู่ บนโลกที่โหดร้าย ขอพลังจงอยู่คู่กับทุกคน เสมอไป มันห่างไกลกันมากเลยครับ ผมพยายามจะส่งให้ทุกคนนะครับ เก้าอี้แดงตัวนี้นะครับเพลงต่อไปต้องการคนมานั่งแล้วนะครับ